ในเช้าวันนี้ครับก็โอ้โหตามคาดนะเมื่อวาน ให้แนวรับแนวต้านไปแล้วก็ตอนนี้กลับมาเบรกขึ้นมาได้แล้วนะครับนะตอนนี้ก็ทะลุเลยนะ ว่ามีโอกาส test สองเจ็ดหนึ่งร้อย สองร้อยเนี่ยเออพอมันยืนได้ปุ๊บมันไปเลยนะครับในส่วนของ BTC นะเออตอนนี้ก็ขึ้นไป test บริเวณ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับขึ้นมายังไม่ผ่านเนาะก็ติดแนวต้านตอนนี้ ก็ตอนนี้น่าจะกำลังปรับฐานหรือว่าจะย่อลงนะครับนะแนวย่อของมันก็อยู่บริเวณแถวนี้นะครับ อ่าสองหมื่นแปดพันแล้วก็ แนวย่อของมันจะอยู่แถวอย่าให้หลุดนี้กัน สองหมื่นแปดพัน เนาะขอปรับฐาน sideway อยู่บริเวณ สองหมื่นแปดพัน ครับเนาะ แต่หากหลุด สองหมื่นแปดพัน ก็มีโอกาสมา retest แถวนี้ได้นะครับแถว สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วกันเนาะแถวนี้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องทำ low ต่ำกว่านะครับก็กรอบนี้สองกรอบแล้วกัน สองหมื่นแปดพัน แล้วก็ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับก็เป็นแนวที่มีโอกาสย่อตัวลงมา retest ได้นะฮะตอนนี้โอเคสำหรับ BTC ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะก็ตอนนี้มีความ bullish มากๆแต่วันนี้รู้สึกตอนเย็นนะจะมีอ่าเฟดนะครับออกมาอีกทีนะครับประธานเฟดนะครับออกมาพูดนะครับวันนี้ก็ลองจับตาดูให้ดีว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับในส่วน BTC แผนวันนี้ขอกลับกลับมาทำฐานบริเวณ สองหมื่นแปดพัน และ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะอ่าทำได้ก็โอเคมีโอกาสลุ้นที่จะไปต่อนะในส่วน BTC วันนี้เนาะอ่าโอเคต่อไปมาดูที่ Ethereum นะครับ Ethereum ของเราก็ได้เบรกขึ้นมาเช่นกันนะที่เมื่อวานผมบอกว่าโอ้ทำฐานสวยนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเบรกขึ้นมาก็อาจจะติดต้านบริเวณเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะก็มีแนวโน้มที่จะ ย่อตัวได้เช่นกันก็แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับนะแล้วก็ยืน หนึ่งพันแปดร้อย ได้ก็บินต่อนะในส่วนของ Ethereum วันนี้นะครับโอเคโอเคสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าพอดีผม มีภารกิจนะครับนะต้องไปทำร้านนะครับเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ